ยำยกร้านจากร้านโคตรแซ่บสาขายโสธรจ้า
โอ้ย โอ้ยแมงวันก็ดี
อืม
เออพี่น้องโอ้โหจุกจุก
อ๋อ
โอ้ยหอมน้ำปลาแดกแท้
ขวด
น้ำนัวอร่อย
ลุยเด้อลุยเด้อลุยเด้อ
น้ำลายสอเลย
มาจ้าแซ่บๆน้ำกันมาลูกจัดเลยฝนกระตก
ขอก่อนเด้อ
อะไรครับ
โอ้โหพี่น้อง
โอ้ เป็นเสียงแซลมอน
มันเล็งไว้
บอแหล้ว
เออ
บ่แนมกล่องเลยแนมแต่แซลมอน
มันมีตอนเดียวมาพี่น้อง
อ
อื
ม
ม
เดี๋ยวปะ
มันจะกิน
แซ่บโอ้โห
อันนี้กุ้งค่ะมันจะเอากุ้ง
เร็ว
อืมค่ะ
เอาไว้ห้อง
แซ่บ
เอาไว้ห้องลง
ครับจุกจุก
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะอ่ะเออเพื่อร้านมาถึง
ยำยกร้านสาขายโสธรพี่น้องบู๊ไข่จุกๆเลย
ขอไข่แรงเค็มนะคะโอ้กุ๊กคุลุกคุลุกคุ
อืม
ไข่แรงเค็ม
ลุกคุลุก ไข่แรงเค็มค่ะนี่น้ำปลานัวนัว
โอ้จ้า
อืมอืม
ว้าว
ยกเขาไม่หยิบบ้างใช่ไหมยกเขาไม่เลย
อืม
นี่นะ
อืมอืม
อืม
ไข่แดงเค็มจากกินคือปลาเบียนุ่มน้ำ
อืม น่ะ
อืม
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 กินไข่อะไรดีไข่ปลาริวกิว
อืม
อืมอืม
อืม
มันจะอยากกินไข่นี่
ไข่ปลาขนลุกบ้าง
ครับ
อืม
นี่บ่
อืม
มันจะให้ชิม
วันนี้ลูกใหญ่มาก
อืม
จุใจ
บรรยากาศฝนลิ่นด้วยจ้ะพี่น้องตอนนี้ก็นั่งตากฝนอยู่ด้วยจ้ะพี่น้อง้
โอ มึง
โอ้
โอ้ <laughs> เอาไหม
นี่จ้าไข่ปูแซลมอน
อืม
ตักค่ะ
ข้าวโพดมาเป็นแบบดุนๆแบบนี้เลยลุยหยอง
โห
มาแต่โรงเรียนมาแต่
เอ้ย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 
ปิดเทอมหรือบ่ลูกปิดเทอมจะจะจะมือ
ปิดเทอมจักเดือนหนึ่งจ้ะเดือนหนึ่ง
เอาเดือนหนึ่งหรือสิบกว่ามือ
ก็มันไม่กี่วันก็เดือนหนึ่ง
อ๋อ
ก็ปัดมันเลย
แบบนี้เลย
สองตัวเลยพี่น้อง
อืม
ชุ่มเลย
อร่อย
เขาจะส่งทั่วประเทศนะคะทุกคนค่ะโดยลดอุณหภูมินะคะผู้ใดอยากกินกับ
ใช่
เฮ้ย
สั่งออนไลน์ได้เลยจ้ะ
บ่ตกหรอกนะ
กินอันนี้
อืม
นี่จ้ะ คุ้มมากเลยนะคะ
อืม
ไปเลย
อันนี้ไข่ปลาหมึกค่ะ
อืม
ตัวใหญ่มาก น่าจะกินบ่เบิดดอก
ห่วยห่วยห่วย
ห่วย
อืม
คือเป็นจั่งซี้
บ่ตกหรอก กินบ่ตก
แมนอยู่บ่บ่ตก
มา กินรถ
มันบ่ได้ไปเปียก
ดักไฟลุง
กินรถมาเพื่อนนี่
เปียก มึงบ้าบอกมันเปียก
ดักไฟ
โอ้ย เสียงบักดังยกมาอ่ะหนึ่งสองสามลุยจ้า
มา
เปลี่ยน เปลี่ยนมุมใหม่
เปลี่ยน location แมนอ่ะลูกใครเยอะมาดีๆ นี่มือน่ะทับมือลุงไปเลยลูก
อ่ะ อ่ะโอเค
มือโป้ง
เหนื่อย
อ่ะ
กุ้งกุ้ง
แซ่บ
กุ้งกุ้ง
อืม ครับ
ขออนุญาตนะคะ กุ้งเคลือบ <laughs> กุ้งเคลือบไข่ อืม
หนูก็ได้กินข้าวโพดแท้
กินเนี่ยลงหนัง
น้ำยำอร่อยว่ะ
เนาะน้ำยำอร่อย
อร่อย สองตัวรสกุ้ง
ไข่แดงเค็ม มันหนุบหนมมันบด
ไม่ติดฟัน
มันบดติดอ่ะอืมบดติดฟัน
แต่ฟันก็ว่าจะเหล็ก
อ
อืมื
ม
หนุบมาก
แต่ติดเด้ ติดได้ป่ะติดใจ
บัก เบย
เป็นดัก
ติดใจมาเหรอ
อย่า มีทั้งสุกมีทั้งดิบเลยจ้ะ
อืม กุ้งสดมาก
อืมหวานมาก
อืม แซ่บมาก อืม อืม อืมข้าวโพดหวานเนาะ
อุ้ย ช่ำมันช่ำมันกับช่ำช้ำแต่หวานหวาน อืมสด
หนูขอกินด้วย
อืม หนูกินไม่ได้มันเผ็ด
ทำไม
ลองมึง
อยากกินผักอ่ะ
อืม
ดู พี่จะดูไหมเจเจ
อ่ะ
เจ
มาเข้าข้างหลัง
พี่จะดูไหมเจเจเจชวนตามนะมามา
อ่ะ
ส้มตำ
มันมันมันตีตาหนู
ส้มตำ เอ้า
จนเจ็บเลย
อ๋อมันดีดเหรอ
ส้มตำเหรอ
อ่าส้มต
ส้มตำ ว่าอายุทำยังไง
ำดูดไง ใช่ไหม
ดู ก็ก็เข้าตาเลย
ดูดแล้วเข้าเข้าตาเลยนี่ แซลมอนสดเลย
พี่น้องหลายอีเหลือ ห้าหกคน
อืม
เซตนี้ วัตถุดิบดีจริงๆ
เป็ดใหญ่ เบิ่ง
ความสดเนาะ อร่อย
พี่น้อง
อืม
ไข่ปลาหมึก
อืมใหญ่
เอาเป็นไงจ้ะ
เพื่อสนใจทักเข้าไปในเพจร้านโคตรแซ่บสาขายโสธรได้เลยครับ
แมนค่ะแซ่บค่ะจะส่งถึงบ้านนะคะทุกคนค่ะ
กินประจำครับพี่น้อง
สด
สด ไข่
อืม
กินยำตอนไหนต้องคิดต้องนึกถึงร้านโคตรแซ่บ บอกเลย
อืม
จะเอาผักอันนี้
ไม่ได้ไม่ได้
อืม
มันเผ็ด
อืม
ครับนี่หมึกม่วงพร้อมเครื่องเคียง
ปลาหมึก
อืม
ป่ากำลังงามฟังคุณแล้วฟังหนูแบบขึ้นเลย
คนคือตัวบัว
อืม ป่าทั้งตัวแดง อืม
นะฟ้าหลุม
สมพ่อดอกลุงขึ้น
ฝนตก
ปล่อยมันตกทางอื่นแล้วมันโปรยมาหาเรา
อืม
อืม เอ้า พี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะก็ เอาความแซ่บมาฝากพี่ฝากน้องจากกินบ่เบิดหรอกจ้ะเดี๋ยวเอาไปแบ่งกันกินเนาะค่ะพี่น้องคะเพราะว่ากินสามคนก็บ่เบิดจ้ะมันหลาย
แม่นครับ ห้าหกคนพี่น้องครับ
เอาละ ง่ายค่ะเดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะผู้ใดอยากกินก็ได้เอาละค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ